สวัสดีค่ะ ในนามคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ขออนุญาตนำเสนอผลการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด ในหัวข้อ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ค่ะ
โครงการคุณธรรมความดีด้วยวิถีมุสลิม ซึ่งเป็นโครงการของสภานักเรียน เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนได้ใช้หลักธรรมทางศาสนาอิสลาม เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพวกเราครับ โครงการของพวกเราได้มีกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจวัตรประจำวันของมุสลิม เช่นในช่วงเช้าจะมีการเข้าแถวเคารพธงชาติและการอ่านดุอาขอพรต่อพระผู้เป็นเจ้า ในช่วงหลังรับประทานอาหารกลางวัน จะมีการกล่าวซิกเกตก่อนเข้าห้องเรียนครับ
เกตพร้อมกัน ซุบฮานัลลอฮ์ วัลฮัมดุลิลลาห์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
และหลังจากเรียนในช่วงบ่ายจะมีการละหมาดของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นป สี่ ถึงป หก พร้อมกันณห้องละหมาดของโรงเรียน รวมไปถึงการร่วมกิจกรรมทางศาสนาที่มัสยิดทุกวันศุกร์ร่วมกับผู้นำศาสนาและผู้คนในชุมชนค่ะ
ทั้งหมดนี้ดำเนินการโดยคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะครูและบุคลากรทางโรงเรียนศึกษา โดยมองเห็นประโยชน์ของการเข้าถึงหลักธรรมทางศาสนาอิสลามเป็นสำคัญครับ
สุดท้ายนี้ในนามโรงเรียนบ้านเขาดินประชาพัฒน์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผลงานของคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ